เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับแม็กยังรอ เงาฉ่ำเจ้าของดูแลอย่างดีไปใช้ต่อได้อีกยาวเลย ปี สองพันสิบเอ็ด ขายเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เล่มครบครับ ภาษีไม่ขาด เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ ขับดีวิ่งดีนะครับ ช่วงล่างแน่น ตัวถังสวย เครื่องสมบูรณ์ แอร์เย็นฉ่ำๆ ภายในยังสภาพดีครับ สวยใหม่ครับ สะอาดเอี่ยม ไม่แตกหักไม่ชำรุดทรุดโทรม กระจกไฟฟ้าสี่บาน เบาะหนังเกียร์ออโต้ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยทีเดียว พิกัดดูรถอยู่พระรามสองครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ